สวัสดีค่ะวันนี้เรามาตำส้มตำนะคะ ส้มตำมะละกอ แล้วก็ หมูยอกับแหนมนะคะนี่นะคะแล้วก็จะใส่มะละกอนะคะ มาตำใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเผ็ดเลยจ้านี่แหละจ้า ใส่มะละกอลงไปนะคะ ใส่มะละกอลงไปนะ เป็นครกหินด้วยนะจ้า เดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะคะ จ้า ค่อยๆนี่นะคะ เผ็ดๆนะคะ เผ็ดไม่เท่าไหร่หรอก เผ็ดไม่เท่าไหร่ แต่ก็จี๊ดจ๊าดเลยจ้า ใส่ไปให้หมดนะคะ แต่ก็จี๊ดจ๊าดเลยนะคะ เราใช้ ครกหินค่ะครกธรรมดาไม่มีนะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะน้ำมะนาวเราคั้น น้ำมะนาวสด เราไม่ใช้มะขามเปียกนะคะ น้ำมะนาว อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ เพราะว่าคนกินเผ็ดมากไม่ได้ก็เลยเอาเบาๆนะคะ พริกไม่เผ็ดเท่าไหร่นะจ๊ะ พริกไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้จ้า แต่ก่อนกินเผ็ดเก่งนะคะปัจจุบันนี้กิน ก็หมอก็ไม่ให้กินเผ็ดเยอะ ก็เลยเอาพอประมาณ ก็อดไม่ได้อีกเนาะ คนเราอะอดไม่ได้นะคะ มันก็อยากกินนะไม่รู้จะทำยังไง นะคะนี่นะคะแซ่บๆนะคะ พอแล้วเอาวางไว้ตรงเขียงไว้ เราก็ใส่นี่นะคะแหนม ใส่ไปเลยจ้าแล้วก็ใส่ นี่หมูยอไปเลยนะคะอันนี้เป็นชิ้นๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขอหั่นก่อนนะคะ เป็นชิ้น อันนี้ไม่ต้องตำเลยนะคะคลุกไปเลย เพราะว่า ครกไม่ใหญ่ จะไม่เผ็ดมากเอาพอดีพอดีนะคะ เวลาเราทานเราก็จะ ชอบไม่ต้องเผ็ดเยอะพริกประมาณ6 เม็ดนะคะ แต่ว่าก็แซ่บนะคะ6 เม็ดนี่ก็แซ่บ ค่ะ แซ่บๆเหมือนกันเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหนนะ โอ้ยเปรี้ยวปากแล้ว เนี่ย อร่อย แต่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำลายไหลแล้ว ใครบอกไม่ไหลนะคะน้ำลายไหล ส้มตำหมูยอนะคะกับแหนมสองอย่าง ไม่มีอะไรมาก กินได้ เติมน้ำมะนาวไปนิดนะคะ น้ำมะนาวสด เห็นไหมคะนี่ ซื้อซาซื้อซาเลยนะจ๊ะ สำหรับคนกินเผ็ดไม่เก่งนะคะก็อร่อยได้นะคะ พอและพอดีเลย เราก็ใส่ถั่วนี้ไปนะคะไม่ต้องตัก ไม่ต้องตำ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ นี่เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะ เห็นเลยจ้ะเดี๋ยวเอายกนี้ก่อนนะคะ เราจะตักใส่จานนี้นะคะจานใหญ่ นี่นะคะเผ็ดๆอย่างนี้แหละ แซ่บไปเลยนะคะ ยังไม่ได้หาผักนะคะ ตำส้มอย่างเดียวก่อน ช้อนจะเล็กไปแล้วนะคะเนี่ย มาเลยจ้ามาเลยจ้าเผ็ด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 นะคะในครก ส้มตำแหนมหมูยอนะจ้า นี่นะคะจะน่าทานน่าทาน บอกมาเลยว่าน่าทานน่าทาน ใส่น้ำปลาร้านัวๆไปนิดนึงนะจ้า นัวนัวหนูหนูนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะส้มตำ ส้มตำแหนมกับหมูยอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงค่ะ บุญรักษานะคะ พระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิป ต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ สาธุค่ะ ยกขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ สาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า